เหรียญน้ำลุงท่านครับผมมาเบิ่ง
นี่มันกินอิ่มแล้วเนี่ย
ลุงท่านให้อาหารปลาครับ ว่ามันกินอิ่มแล้วว่าท่าน
ครับมันกินอิ่มแล้วมันบ่ค่อยมา
โอ้ อยู่แบบพอเพียงดีเนาะลุงเนาะ
ครับครับมันก็พอได้กินพอได้ใช้
อ๋อลุงบ่ได้ปล่อย2 ปีแล้วนี่เนาะ
ครับลูกมันนี่ลูกปลานิล
โอ
ลูก้มันออกลูกอยู่ในนี่แหละ บางโตก็ยังน้อยๆซ้ำเล็บก็มี
โอ้วังเสาร์นี่ลุงเอาให้
ครับ
วังเสาร์นี่ร้านมาวานให้เบิดเลยเนาะ
เออหมดเอามาโอ้พุงไงซ้ำนี่แหละมัน
มันกิน โอ้หลายอีหลีครับลุงอยู่แบบพอเพียงอีหลีลุงท่านอยู่ อำเภอศรีนะลุงเนาะลุง อยู่อำเภอศรีนะลุงกันบ่นี่
ครับ
อำเภอศรีณรงค์ครับจังหวัดสุรินทร์ครับ ตำบลหยังนี่ครับนี่
ตำบลตรวจครับ
ตำบลตรวจครับผมมาเบิ่งลุงครับ โอ้หลายจุดแล้วครับนี่ปลานิลมีแต่บักใหญ่ๆมันบ่ออกติครับลุง
มันบ่ออกครับปลาพวกนี้บ่ออก
โอ้ลุงมาออกมาอยู่ในไร่ในนาครับลุงออกมาอยู่พอเพียงอีหลีนะลุงเนาะ
ครับครับ
ลุงบ่ได้ไปเบิ่งไผบ่ได้ไปเบิ่งตัวอย่างผู้ใดเลยเนาะเฮ็ดเองเจ้าของเลยเนาะ
เฮ็ดเจ้าของเลยครับ
เฮ็ดเจ้าของเลยครับอยู่เลี้ยงแบบพอเพียง เลี้ยงโอ้แต่ว่า
พอ
ลุงคือได้ปลาซิวหลายสิลุงปลาซิวโอ้ยเนาะ
ปลาซิวมัน
บักหลายเลยครับโอ้
เกิดตั้ง แต่ธรรมชาติมันตั้งแต่ก้อนๆพุ่น
โอ้สุดยอดนี่
สระบ่เคยสูบนะ
สาบ่เคยสูบเนาะลุงเนาะโอ้
ครับบ่เคยสูบ
เบิ่งนี่แหละครับผมปลานิลใหญ่เขามีครับโอ้
มันมีตัวใหญ่ก็มีแต่นี่มันกินอิ่มแล้วมันบ่ค่อยขึ้น
เบิ่งโอ้ครับผมนี่ โอ้ใหญ่แต่เนาะขนาดบ่ได้เลี้ยง2 ปีครับ
ครับมันลูกมันมีแต่ลูกมัน
อันนี้ สาลุงก็บ่ได้ขุดเองเขามาขอดินเอาไปเฮ็ดทางเนาะครับเนาะ ทางก็ลุงก็เลย ปลูกกล้วยปลูกหยังครับผมเฮ็ดเต้าถ่านครับ ลุงก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ครับผมนี่ พื้นที่ลุงก็จักไร่ครับนี่ลุง
เก้าไร่เศษ
เก้าไร่เศษครับลุงอยู่ทิศทางเลยครับผมโชคดีแฮง ลุงก็ออกมาอยู่เฮ็ดกระท่อมง่ายๆนี่เนาะลุงเนาะเฮ็ดง่ายๆเลยหุงเตาถ่านเตาหยังหม้องอาบน้ำก็ลุงก็ลงไปอาบหันเนาะนั่น
ครับ ครับ
เบิ่งที่ละครับโอ้หลายแฮงครับ มันก็พอกินอยู่ลุงเวลาเอากินลุงใส่จะได้หว่านแหใส่หม้อง
ก็ น้ำมันก็ลดลงบางทีก็เอามองใส่เอา
บ่
ครับเอามองเนี่ยมอง
ได้
ห่างนี่ขนาดนี้แหละ
อ๋อได้หว่านแหบ่
ก็หวานอยู่คือกัน
บ่แต่ว่าแหบ่ได้เอามานำเนาะ
ครับบ่ได้เอามานำ
แต่แม่นหว่านก็สิถูกตีกันนิดหน่อย
ครับมันคันหวานมันสิถึกพวกตัวน้อยๆมัน ก็ไปโดนมันบ่ได้มันตาย ใส่มองมัน
อ๋อ
ต้องการเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันสิถึกแต่ตัวใหญ่ๆนะ
อ๋อ
อันตัวน้อยๆมันก็รอดไป
น้ำลึกบ่ น้ำลึกบ่
ลึกท่วมหัวครับ
โอ้ ล้อมไว้จั่งซี้บ่มีออกนะครับเนาะ
ครับบ่ออกปลาพวกนี้บ่ออกคันน้ำมันล้นคันน้ำมันล้นคู่ๆมันจังสิออก
น้ำเคยล้นคูบ่นี่
บ่ครับบ่
น้ำอยู่ส่ำนี้แหละเนาะ
ครับ
โอ้ครับผมเบิ่งนี่นะครับเราอยู่แบบ
คันว่าพวกปลาดุกปลาหมอพวกนี้ จังไดมันก็บื้นขึ้นได้
อ๋อปลานั่นไปแท้เนาะแต่ปลามื้อนี้บ่ค่อยได้ไปเนาะ
ครับ แต่พวกปลานิ่นปลาตะเพียนปลาในปลานี่มันบ่ขึ้นหรอก
อ๋อ
มันบ่ขึ้นยกเว้นแต่น้ำมันที่ล้นไปมันสิไป
บ่
ครับปลาพวกนี้มัน
ไอ้ลุงเฮ็ดกระท่อมไว้ลุงก็พอได้นั่งหลบฝนเซาแดดเซาหยังเนาะ
ครับ
ไปลุง ปลูกบักพร้าวบ่ทันได้เป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วยตัวนี้เนาะ
กำลังเริ่มเป็นหน่วยปูตั้งแต่
โอ้
โอ้หลายปีจนว่าลูก
อืม
อายุ40 กว่าปีแล้ว
เบิ่งเด้อล่ะครับ ลุงเฮ็ดง่ายๆเองเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ครับ
บ่นี่ก็เถียงนากระท่อมนี่ลุงเฮ็ดง่ายๆเนาะนี่เนาะ
ครับ
ลุงท่านก็เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดอันนี้ดังไฟได้กี้ป้ากินเลยเนาะนี่เนาะ
ก็ไปต้มน้ำกินกาแฟ
โอ้ต้มน้ำกินกาแฟบ่
บางทีก็ นอนอยู่นี่
โอ้
นอนอยู่นี่มั่ง
อยู่พักผ่อนไปเนาะ
บางทีก็นอนบ้าน
บ่ทันเข้ามาลักป้าเนาะ เขามาลัก
ครับแต่รักเขาไอ้พวกนี้มันเขาก็เอาคือกันโดยมากมันสิหาช็อต
โอ้แต่ว่าเขาส่วนมากเขาสิเอาปลาคอปลาช็อตปลาหยังเนาะ
ครับป้ายังมันก็เอา
โอ้ครับผม
โดยมากมันสิช็อต กันเอาปล่อยหลายนี่มันคันบ่ดูแลเอาบ่รักษาเอา
น้ำในงานนาบ่มีปลาบ่ห้องน้ำกำลังมี
มีครับมี
ปลาหลายกันเนาะ
มันก็พอมีอยู่
พวกปลาคอปลาหยังอะเนาะ
ครับพวกปลาคอมันขึ้นมาจากสระพุ่นทั้งพุ่น
โอ้ครับผม ลุงเฮ็ดไว้เด้อล่ะเนาะถ้าบ่เฮ็ดไว้จั่งซี้นี่หมามันขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดไว้สังกะสีลนไฟบ่คือถ้าบ่ลนไว้แมงมันเจาะ
บ่ได้ล้นครับ ก่อไฟมันทีนี้
อ๋อมันก็สิดำเองจั่งซี้มันก็กันแมงกันหยังอะเนาะครับเนาะโอ้
มันดับเองครับ
ร่มรื่นดีอีหลีครับผมอยู่ใต้ต้นไม้ต้นอิหยังเนาะนี่ต้นร่มๆนี่แหม
ต้นนี้นะต้นหยังต้น ผักติ้วผักติ้ว
เก้าไร่เศษลุงก็เฮ็ด ฟังสาบ่พอไร่เนาะงานหนึ่ง ถึงไร่บ่นี่ฟังสานี่
เกือบก็ประมาณ งานเกือบ2 งานเลย
ปลูกกล้วยปลูกหยังแล้วเนาะลุง
ครับ
เบิ่งเด้อครับลุงเราอยู่
แต่ก่อนคันบ่ให้เขาขุดสระเขาสิเจาะคลอง
อ๋อ
บัดนี้คันให้เขาเจาะคลองเรา คิดเบิ่งแล้วจะเอาดินใสมาถมบัดนี้
โอ้ ลุงเฮ็ดจักปีแล้วนี่คือได้นะคือได้
นี่นะกระท่อมนี่เฮ็ด
กระท่อม
3-4 ปีแล้วนี่
3-4 ปีก็ยัง
ครับ
ทนอยู่เลยเนาะโอ้รุ่นนี้
ก็ 3-4 ปีแล้ว เฮ็ด มันผุก็ ลื้อเฮ็ดไหม
โอ้ไม้ก็ไม้เก่าๆอยู่เนาะ
กับไม่ก็ไม่เขา
โอ
เอาพวก้ปีกไม้พวกอีหยัง
โอ้ ว่าแต่ลุงนี่ลุงหม้องนี้ลุงหม้องนี้ลุงเฮ็ดลุงหม้องอาบน้ำบ่ลุงนี่
ครับผมลงอาบน้ำเฮ็ด
โอ้ โอ้นี่ลุงวานมาหว่านหม้องนี้มันสิมากินบ่นี่ นี่หว่านหม้องนี้เบิ่งนี่ลองหว่านให้เบิ่งชมมานี่
มันบ่มากินหรอกครับ วัน
ฮะ
มันบ่มากินดอก
อ๋อหม้องนี้นะ
ครับ
มันเคยกินแต่หม้องหันเนาะ
เคยว่านให้แต่บางหัน
แม่นอยู่ครับ
ตรงนี้มันว่านว่าอะไรหรอกมีแต่บัวนำ
มันมีบัว
ปลาพวกนี้มันปลาคันสมมติว่าปลาเขาเคยว่าน
อ๋อ
คันเขาเคยว่านแล้วมันจะว่านได้แต่ทีเดียว
โอ้
คันว่าสองเทื่อสามเทื่อนี่มันสิบ่ค่อยถูกดอกมันฮู้
นี่ดิผมสิได้เฮ็ดตามลุงผมเฮ็ดกระท่อมเพิ่งหมาแหงนแบบนี้คือกันแต่ว่าผมสิเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่
ครับ
อ๋อเฮ็ดมุงอันเวลาแดดส่องเวลาฝนสาดบ่เนี่ยนี่
มัน
แผ่นเดียวเอง
ก็บ่สาดครับ
อ๋อแผ่นเดียวนะเออ
ครับ มันก็บ่สาด
โอ้ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็เข้าท่าดีครับ นี่ก็ร่มรื่นอยู่เนาะเออดีๆโอ้เย็นดีอีหลีเว้ย เย็นเนาะมื้อนี้เย็นดีครับ
มันมื้อนี้มันมีลมนะมัน
โอ้แต่ซุมื้อนี้บ่มีลมนี่ร้อน
ครับ
อันนี้เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดก็เฮ็ดอีหยังนั่นเฮ็ดลิ้นจื้อเฮ็ดอีหยังเขาว่านั่น
เออเขาเอาไว้กินบ่
บ่พวกน้องสาวมันไปหาเก็บเห็ดเลยมันเห็นมันก็เก็บเอามาห้อยไว้
โอ้เอาหอยไว้ซื้อบ่
ครับห้อยไว้ซื้อ
ข้าวดำก็งามอยู่เนาะข้าวดำเนาะ
ครับ
ของลุงเพียงนี้เนาะของลุงนี่เนาะ
ครับ
โอ้ครับผม จักปลูกหยังเนาะปลูก ที่ตัดออกก็เลยแป้นเนาะปลูกกล้วยปลูกกล้วยอิหยังกล้วยหอมบ่
กล้วยน้ำว้าธรรมดากล้วยอันนี้กล้วยหอมนี่
โอ้ชีวิต ลุงก็อยู่แบบพอเพียงอีหลีเนาะครับเนาะ
นี่อันนี้กล้วยหอม
อยู่แบบ ง่ายๆอยู่แบบเรียบง่ายเนาะ
ครับก็ได้กินไปหลายเทื่อเลยแหละ
โอ้ ลุงอยู่แบบเรียบง่ายอีหลีเนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่แบบเรียบง่ายสบายๆอยู่แบบดีตัวผมได้หัวอาหารมาพอดีมาลองเบิ่งโอ้ปลาหลาย <laughs> เนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาม่วนดีอยู่ บักม่วงนี่เป็นหน่วยยัง
ยังครับยัง ปลูกปีที่แล้วเองนี่
โอ้ หน่อกล้วยนี่บ่ได้ขายบ่
บ่ครับ
เออปลูกไว้ขยาย
ปลูกเอาไว้ขยาย
โอ้ดกแฮงเนาะหน่อกล้วยหลายแฮงอีหลีครับ
ครับ
ปลูก
มันออกที่หลายมันก็ต้นมันก็บ่ค่อย
โอ้ต้นมันบ่ใหญ่
ต้นมันบ่ใหญ่
อันนี้เป็นเครือเลยนะเด้
ครับอันนั้น
กล้วยหอมเตี้ยบ่
ครับ
โอ้ โอ้ นี่ลุงไอ้ลุงไอ้เต้าถ่านนี่ลุงบ่ได้เผาบ่ ลุงท่านพาเบิ่งเนี่ย
นี่ตรงนี้มันไม่ได้เผาครับตรงนี้ มีเวลาเผา
โอ้ อันนี้กล้วยหอมโอ้นี่คาเหลืองเนาะ
ข่าเหลือง
โอ้ครับผมนี่ลุงก็ปลูกอย่างละน้อยครับ อันนี้
พอได้กินก็พอได้บ่
โอ้
ค่อยได้ซื้อ
อันนี้ลุง
ว่าที่บ่ได้ซื้อเลยก็บ่แม่นก็ซื้อ
อ๋อลุงเอาดินมาถมเองหรือขุดใส่เอง
ครับอันนี้ให้รถไถก็ดันขึ้นมา
อ๋อให้รถไถเขาได้ขึ้นมาพอได้ปลูกของปลูกหยัง พอได้ปลูกกล้วยปลูกหยังบ่อ๋อครับครับผม
ครับครับ
ที่ของลุงพุ่นเลยนะครับโอ้
ครับ
ที่โชคดีเนาะทิศทางจังซี่ไหม ซ้ำถึงแล้วมาทีนึงเนาะ
ครับ
โชคดีแฮงอีหลีครับผม
อัน
เท่านี้โอ้
จะมาเพียงต้นไม้นั่นไปนั่นก็ ให้หลาน
แสดงว่าหลายจนเนาะแบ่งให้หลานให้ลูกให้น้องให้นุ่ง
ก็ พุ่นแล้วนู่นน่ะป่าอ้อยพุ่นก็แม่นหมดแหละอันนั้นพี่ชาย
โอ้
ลงมานั่นก็ให้น้องสาว
โอ้เลยไปแม่สะพานมาหานั่นบ่นั่น
อันสะพานนั่นก็ของพ่อตา แต่เขาขายหมดเลยล่ะทั้งคุณ
โอ้ยที่ ผมเคยมาเบิ่งของเพิ่นนั่นแต่ก่อนเพิ่นเขาขุดลอกออกอะนะ
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นมาอยู่ปลูกกล้วยปลูกหยังอย่างงี้นั่น
ครับ
อ๋อเพิ่นบ่ได้อยู่นี่แล้วบ่
บ่ได้อยู่ครับ
เพิ่นขายเพิ่นแล้วบ่
ขายหมดแล้วแต่เขาขายหมดแล้วทางคุณก็ขายหมดแล้ว
เอ้า ขายให้เจ๊กทางใดอีกล่ะ
ก็ขายให้เจ๊กจักเจ้าของก็อยู่ไสบุซุมือ
โอ้ลุงมาลุง
แต่มองก็ปลูกมันนั่นก็คนบ้านสโนเขามาเช่าปลูกมันหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้ว
โอ้ครับครับ
เขามาเช่าปลูกมัน
โอ้ อันนี้ลุงแต่กี้ลุงก็ได้ปลูกอ้อยบ่แต่กี้นี่
บ่เคยปลูกนำเขาปลูกแต่พวกน้อง
อ๋อปลูกแล้วเป็นหนี้เป็นสินเนาะ
ครับ
ปลูกแล้วมันดูแลยากเพิ่นบ่
มันบ่มีเครื่องจักรมันบ่มีอุปกรณ์บ่มีรถบ่มีหยังคือเขามันปลูกซ้ำก็บ่ได้ปลูกล่ะเฮ็ดให้แต่เขาคือว่า
โอ้ อันนี้ เบิ่งที่ละเต้านี่ก็เฮ็ดเองเนาะครับเนาะ
เฮ็ดเองครับ
โอ้หม้องใดมีอยู่หม้องใดอยู่ไกลอันนี้งามเนาะอีหลีกล้วยไหมครับ
ครับมันขี้เถ้าขี้ถ่านอิหยังขึ้นมาเด้
ขี้เถ้า เฮ็ดเองเลยครับผมได้เผาบ่มื้อนี้มันบ่ได้เผาบ่
บ่ได้เผาครับ บ่ได้เผาโดนแล้วครับ
โอ้ ชอบบรรยากาศของลุงท่านที่อยู่แบบนี้เนาะแต่ปลูกแต่อ้อฟังสารนี่ก็พอกินแล้วเนาะ
ครับ
ปลูกเหลือขายพอแล้วเนาะ
ก็บ่เคยได้ขายแต่กล้วยก็บางทีก็พวกเขาก็มาซื้อไปนะ
โอ้ ล้อมบักอย่างดีตัวนี้ไหม
ครับ
ล้อมบ่ให้รอดได้มันเลยบ่ให้ปลาคอเขามาเลยได้บ่
บ่ให้ปลาคอมันเข้าแต่มันก็มีอยู่ปลาคอ
อ๋อ
มันก็มีอยู่
แต่ส่ำนี้ก็ม่วนแล้วเนาะส่ำนี้เนาะอยู่แบบนี้ก็พอแล้วเบิ่งกล้วยครับ
ครับ
โอ้กล้วยนี่หลายเครือเด้นี่นะเบิ่งนับเบิ่งแล้วนี่
ครับ
เบิ่งครับกล้วยไหม
มันก็ได้กินตลอด
มันบ่ตายพ่ายมันบ่เป็นโรคบ่
มันนี่อีพวกกล้วยนี่เลยนี่มันชอบเป็นนี่
มันชอบเป็นตายพ่ายบ่
ครับ
มันน้ำว่าน่ะ
เออกล้วยเขาเอิ้นกล้วย
คือปล่อยไว้ให้หลายเนาะมันก็เลยต้นบ่ใหญ่เนาะปลูกปล่อยไว้หลายต้นโพดมันเลย
มันก็บ่ไง มันชอบเป็นโรคคันพวกกล้วย กล้วยอีหยังกล้วย
โอ้
หอมกล้วยนี่มัน
เบิ่งติล่ะครับผม
บ่ค่อยเป็นโรค
เบิ่งติล่ะครับผมนี่โอ้เอาดินฝุ่นเอาดินหยังมาใส่จังซี่เนาะก็เลยงามเนาะ
ครับครับ
ทางออกบ่นั่นทางออกหม้องใดหม้องกล้วยเอากล้วยทาน
นี่มันเอาออกมองนี่นี่
ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนบ่
อันนี้ก็เอาถ่านออกมองนี่ทั้งพุ่นก็ไว้จะจุดเผาไฟ
อ๋อ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เผาเนาะครับ
ยังครับยัง
แบบนี้มันดีบ่แบบนี้มันกินถ่านบ่มันคือเอาแกบมันคือแบบเผาในหัวหน้าบ่
มัน
มันกินบ่มันประหยัดบ่มันได้
ก็มันดีเลยครับผมก็ว่าดีเลย
แบบนี้ดีกว่าบ่
ครับแต่เอาออกมานี่สมมติว่าเขาใส่ไม้เป็นท่อนจังซี่
อ๋อ